สวัสดีค่ะ
อ่ะแล้ว
ฮัลโหลมาอะไรคะ
อ่า อ๋อวันนี้ฝนฝนตกค่ะ
เดี๋ยวโอ้ย เขาถ่ายคลิป
เออมา
หนามืดมืด
ค่ะ มันคืออะไรนะ
เขาสิรู้ว่าพี่นี่
หนีได้ยังไงกินข้าวแล้วหากาแฟกินเฉยๆนะ
อันนี้สวยนะคะ
คนเยอะ หมุนค่ะ
แต่ก่อนมันเป็นส้มตำแต่ก่อนที่เขา
มีชั้นบนด้วยนะ
ข้าวมาส่งแล้ว ประกาศไปใส่
อะไรนะมันขึ้นชื่อว่าอะไรนะผลิตอะไรนะเมื่อกี้นะ พิพิธภัณฑ์อะไร
เงินคำมู
ฮะ เงินคำมู
เงินเงิน
เงินคำมู วันนี้มากับอ่าอาจารย์ยายอะไรนะยาย <laughs> คุณเรียกว่าอะไรนะฮะ
ไมเคิล
ไมเคิลแจ็คสัน
ลองเสงี่ยมให้พอเสงี่ยมเสงี่ยมของ
เอาปิ่นออกแล้วเนี่ย
ฮะ
ใช่
ช่วงรอกาแฟ